โอ้รู้แล้วว่าท่านเป็นสัตบุรุษ ก็ต้องรีบเข้าใกล้ พบให้บริบูรณ์ แล้วก็ซักถามท่านให้บริบูรณ์ ฟังท่านให้รับทราบจากท่านให้บริบูรณ์ จนเกิดความเข้าใจความเชื่อความเจริญเป็นศรัทธาบริบูรณ์ คุณก็เอาความรู้ที่ได้เชื่อรู้ ศรัทธาเชื่อถือดีแล้ว ว่าจะปฏิบัติยังไงเช่นโยนิโสมนสิการจะปฏิบัติยังไงเข้าใจจากท่านแล้ว เรามิจฉาทิฏฐิจากแม่โยนิโสมนสิการกับมิจฉามานาน นึกว่าการทำใจในใจก็คือทำสะกดจิตหลับตา หรือ ทำใจในใจก็คือทำความเฉลียวฉลาดทำความวิเคราะห์วิจัยอะไรอะไรรู้ให้มากๆๆๆๆๆนี่คือโยนิโส มากมายพิจารณาได้มากรู้ได้มากกระจายได้มาก เท่านั้นไม่ใช่ โยนิโสปฏิบัติ ลงไปถึงจุดเกิดจุดตายของ ตัว ฐาน ต้นของ ต้นธาตุต้นธรรมของจิตเลย แล้วก็จับ ตัวกิเลส ได้เลยแยกแยะตัวกิเลสได้แล้วมีวิธีกำจัดกิเลสด้วยพลังปัญญาอันยิ่ง หรือสะสมพลังงานฌาน ฌานคือปัญญาเริ่มต้นมีวิตกก็เริ่มปัญญา วิจารก็เริ่มปัญญา โดยมีวิตกกับวิจารวิจัยวิตกกับวิจารออก วิจัยคือแยกแยะ แยกแยะอ๋อวิตกก็อาการอย่างหนึ่งวิจารก็อาการอย่างหนึ่ง ถ้าวิตกเป็นบวก วิจารก็เป็นลบ ถ้าวิตกเป็นลบวิจารก็เป็นบวก มันทำปฏิกิริยาร่วมกัน แยกแยะได้วิจัยได้ ทำการสังขารปรุงแต่งกันแล้วบวกกับลบแล้วก็เกิดสภาพอะไรขึ้นมา สภาพความจริงโดยเฉพาะ สังกัปปะเจ็ด พระพุทธเจ้าก็ให้เรียนรู้ วิตก ท่านไปแปลวิตกว่าคือจิตเริ่มดำริ วิจาร คือจิตที่ คู่กันกับวิตก มีวิตกวิจาร ที่จริงวิตกะคือตัวตั้งพยัญชนะตะกะ จาระคือตัวดำเนินไป ตะกะก็เป็น static จาระก็เป็น dynamic ใช่ไหม จาระก็เป็นตัวพลังงานเคลื่อน ตรรกะก็เป็นพลังงานตัวตั้ง ทำงานร่วมกันเป็นบวกเป็นลบ แล้วก็เกิดสังขาร สังขารอะไรอภิสังขาร เริ่มต้นปฏิบัติสังขารของพระเจ้าก็คือแยกกิเลสออกมาให้ได้ แล้วกำจัดกิเลสให้ได้ กำจัดด้วยอะไรกำจัดด้วยพลังงาน รู้ ธาตุรู้มีธาตุรู้ขั้นวิตกวิจารก็ดีแล้วสูงไปอีกเป็นปิติ พระค่าแดงไปอีก กิเลสก็แพ้พ่ายไปอีก ถึงขั้นสุข สุขคือสงบสุขว่างเลยดี ว่างจากวิตกว่างจากวิจารว่างจากปิติอีก ยิ่งกำจัดได้เก่ง จนเป็นยอดเป็นเอกอัคคะเป็นเอกเป็นหนึ่งเป็นยอดอัคคตาเป็นเลิศ ก็ทำให้กิเลสหายดับไปเลย จึงเกิดกิเลสตาย จิตก็สะอาดจากกิเลส ก็เรียกปริสุทธาหรือฐานอุเบกขา ฐานอุเบกขาฐานจิตที่มัน ไม่มีแล้วดูดไม่มีแล้วผลักไม่มีแล้วสุขไม่มีแล้วทุกข์ไม่มีคู่แล้ว มีแต่ศูนย์เป็นหนึ่ง มีศูนย์เป็นฐานอาศัยคือศูนย์เป็นหนึ่งอยู่ เอกคตา ศูนย์จากสุขจากทุกข์ศูนย์จากสอง ศูนย์นี่ศูนย์จากอะไรศูนย์จากสอง แล้วก็อาศัยหนึ่งก็เลยเกิดสามเศร้าศูนย์หนึ่งสอง และตัวเองก็ ควบคุมหรือจัดการให้ได้กลายเป็นสี่ เป็นตัวที่สี่เป็นประธานจัดการสามอันนี้ได้อย่างเด็ดขาดได้อย่างต้องการให้เป็นอย่างไรก็ทำได้
อ่าครับเจตวิทย์
ต้องการจะศูนย์ในสัดส่วนนั้นก็ทำสัดส่วนที่เล็กก่อนให้ศูนย์ได้ แล้วก็ทำสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นโตขึ้นให้ศูนย์อีกให้ศูนย์อีกจนศูนย์ได้สำเร็จหมดจบ ถ้ายังไม่ยอมตายเป็นอมตะบุคคล ทำให้ศูนย์จบได้หมดแล้ว แต่ยังไม่ยอมตายเป็นอมตะบุคคล คุณก็ศึกษาต่อจากบุคคลอื่นของคุณคุณจบแล้ว จิตวิญญาณของคุณ จิตเจตสิกของคุณคุณทำศูนย์ได้แล้ว ของคนอื่น ต่างกัน มีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบมีแง่มีมิตินัยยะอะไรต่างๆกันอีกคุณก็ศึกษาเข้าไปหรือ อธิบายตัวแบบศูนย์นี่แหละให้เขาได้ คนใดที่สามารถทำความเข้าใจตามเขาก็จะได้ ก็ทั้งช่วยคนและรู้เพิ่มจากรู้จากคนนี้คนนี้มีนัยยะคล้ายกันกับเรา เหมือนกันเราเลย แล้วก็ บอกได้ง่ายเพราะมันเหมือนกันน่ะเขาก็ศูนย์ได้ง่าย คนนี้ต่างแล้วไปติดไอ้ต่างนั่นแหละไปติดไอ้ตัวที่มันต่างนั่นโอ้โหยากไปไอ้คนเนี้ย มันไปยึดไอ้ต่างนั่นไม่ยอมมา มันตรงอันนี้สักทีตรงไอ้ที่มันจะควรจะได้มันก็เลยไม่ได้สักทีจนเขามาได้นี่อีก ได้คนนี้มาอีกคนเว้ย เอาอีกคนอื่นอีกไอ้นี่ต่างอีกแล้วก็ยึดไอ้ตัวต่างนี่อยู่ คุณรู้จักต่างไหม ต่างนี่คือพวกสองข้าง ถ้าพวกตั้งนี่คือพวกตัวเดียว ถ้าต่างนี่มันพวก ต่างนี่สองข้าง
ต่างตั้งต่างตั้ง
ต่างก็ตั้งต่างตั้งต่างกัน ตั้งอยู่ตัวเดียว ถ้าต่างมันมีสองตัว คุณรู้จักงัวต่าง ม้าต่าง งัวต่างควายต่าง รู้จักไหม มันมี สองข้าง แบกน้ำหนักสองข้าง
แอกใช่ไหมครับ
แบกบางทีก็ใช้เชือกผูกสองข้างก็เป็นต่าง ใช้แอกใช้ไม้คานใช้ไม้อะไรกับสองต่าง ก็ยังมีสองข้าง ต่าง
หน้าต่างยังมีสองบานเลย
<laughs> บานเดียวก็มี หน้าต่างบานเดียวก็มีแต่ธรรมดาธรรมดาก็สองข้างนะ ต่างคือคำว่าต่างในหมายคำว่าสอง มีอะไรอีกอันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจึงเรียกว่าลิงคะหรือต่างกัน ลิงคะหรือเพศมีบวกเป็นบวกเป็นบวกเป็นสองต่างต้องมีสอง ต่างคือหนึ่ง มันยังไงว่าต่างคือหนึ่ง <laughs> ภาษาไทย มันตั้งตั้งหาแล้วคือหนึ่ง ถ้าต่างนี่มันสระอานะ ถ้าตั้งมันสระอะ ตั้งก็ได้เอา ไม่โทก็ได้เอา ตังก็ได้เอา ตังก็ได้เอา ตังก็เป็นที่ตั้งที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ตังก็มาตังมาตังก็ที่จะนั่งตังกันนั่งมาตัง อธิจะตังก็มาตังมาตังอธิจะนั่งอธิจะนั่งก็มานั่งมานั่งอธิจะตัง บาลีนะ บาลีหลอก ไอ้ที่จะตั้งก็ไม่ตั้งมาตั้งไอ้ที่จะนั่ง ไอ้ที่จะนั่งก็ไม่นั่งดันไปนั่งไอ้ที่จะตั้ง ไอ้พวกนี้เนี่ย <laughs> บาลีหลอก <laughs> อธิบายไปก็มีแง่ตลกเสริมนิดๆหน่อยๆไป มันหนักเกินไปก็คลายเครียดนิดหน่อยนะ